คุยกับน้องสมายเสร็จปั๊บนะฮะนี่ยังไม่พ้นจากเวทีเดอะสตาร์เลยนะครับพิธีกรมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยฮัลโหล
สวัสดีคร
สวัสดีครัับแหมทำหน้าที่หลายอย่างพิธีกรดีเจ
บ
นักร้องก็ไม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอกกี้
เราทิ้งไม่ได้
อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะสบายดีนะฮะ
สวัสดีครับพี่เป
ครับผมนะฮะก็หลังจากที่ห่างหายจากการร้องเพลงไปอยู่อุ้ยพอสมควรเหมือนกันนะ
้
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อะไรได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้ว
ได้ยินแล้ว โอเค อ่ะ ก็หายไปประมาณ โห5-6 ปีนะพี่
เออ
จากอัลบั้มที่เคยทำกับเบิร์ดเป็นโปรดิวเซอร์รักไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาถึงตอนนี้ฮะ
ยังไงฮะมันถึงเวลาแล้วหรือยังไงแบบว่าเฮ้ยอัลบั้มนี้มันต้องเป็นเราได้รับการติดต่อยังไง
มัน ได้รับโอกาสดีกว่า
อ๋อแล้วโอเค
จากพี่ชอตแล้วก็จากน้องเอิญนะฮะที่ให้เลือกให้เราได้เป็นตัวแทนนะฮะถ่ายทอดคนที่มีความรัก
อืม
แบบนี้นะฮะคนที่มีความรักที่ต้องบอกว่า
อ่า
มีแฟนเหมือนไม่มีอ่ะพี่
อ่าอ่า
เข้าใจป่ะมีแฟนเหมือนไม่มี
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเคยเกิดขึ้นกับเอกมาก่อน
ใจเย็นใจเย็น
คือมีแฟนก็เหมือนไม่มี
เออเออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นจริงๆมันก็หลายรูปแบบนะ อย่าง Club Friday ที่โทรเข้ามาอาจจะเป็นความรักที่
ฮะ
พ่อแม่ของฝ่ายชายไม่ยอมรับฝ่ายหญิง พ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ยอมรับฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่
มันก็เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้
นี่หมายถึงว่าเรื่องราวของเพลงของคุณจาก story ที่จาก Club Friday เนี่ย
จาก Club Friday
มันมาทางนี้
ใช่ถ่ายทอด
กับ การที่หมอเอิ้นแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะฮะชื่อเพลงว่าคนที่เธอไม่ยอมรับครับคุณผู้ฟังคนที่เธอไม่ยอมรับนั่นหมายความว่าเธอในที่นี้ก็พ่อแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ได้
ใช่ ได้
หรือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
หรือจะเป็นความรัก ที่คู่หนุ่มสาวอะไรก็ตามที่แบบว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ โอเคอยู่ด้วยกันนะเราเป็นแฟนกัน
อืม
แต่ว่าพอเจอสังคมภายนอก
อ่า
เฮ้ย นี่คือเพื่อนพี่น้องกันนะ
อ๋อ
เพื่อนกันครับ คือไม่ได้บอกไม่ได้เปิดเผย
อ่าอ่า
ซึ่งบางทีมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าไงคือการที่เราจะได้ถูกยอมรับจากคนที่เรารักเนี่ย
อ่า
มันเป็นอะไรที่ดีมาก
คือคนอื่นคิดไงไม่รู้อะแต่คนที่เรารักถ้าเกิดรับเราได้โอ้โหนั่นมัน perfect ที่สุดแล้ว
อย่างในมุมของเอกนะ
ยอมรับ
มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเราได้รับการยอมรับจาก
อืม
แฟนๆ
อืม
มากมายอะไรเงี้ย เวลาที่เราขึ้นเวทีอะไรก็ตามทุกคนมีความสุข
อ่า
เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้
อ๋ออะไรนะ
แต่ทำไมเพียงแค่คนคนเดียว
รัก เออเออเออ
ที่เรารักเขาถึงไม่สามารถยอมรับเราได้อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
เออ อ๋อนี่นะ
ที่มันเจ็บปวด
นี่คือเลยเป็นที่มาว่า
เข้าใจไหมพี่ว่ามันเจ็บปวดอ่ะ
<laughs> เลยเป็นที่มาว่าเออเพลงเนี้ยต้องเป็นเอกกี้ร้องว่ะ
ทำไม
<laughs> ถ้าเป็นคนอื่นร้องคงไม่อินเท่านี้
อิน
คนที่เดิมไม่ยอมรับว่ะ
เออ
อ๋อเข้าใจความหมายละคุณกดดันบ้างไหมเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะฮะ Club Friday
ดันทุกเพลงเลยอ่ะ
ยิงมาเพลงแรกโอ้โหออฟปองศักดิ์โอ้โหยอดทะลุทะลวงนะฮะดังไปทั่วสารทิศเพลงที่สองนะฮะพี่ปอนโมเดิร์นด็อกทำไว้ได้ดีมากรับรางวัลกันไปนะฮะเพลงที่สามนะฮะก็เป็นเพลงของน้องแอน
โอ้โห อืม
อันนั้นยอด YouTube เขาติด top 5 นะจ๊ะ นะฮะ <laughs> แล้วเพลงที่4นะฮะ ลิเดียครับ
ลาลาลา
โอ้ยตอนนี้อันดับหนึ่งในชาร์ตฮอตอยู่ <laughs> บิวไงบิวใหญ่ให้อะบิวใหญ่ฮะและตอนนี้ส่งซิงเกิลที่5พี่ชอตคิดไงไม่รู้ส่งซิงเกิล5นะฮะของเอกกี้ตามมาเอาคิดดูแสดงว่าต้องมั่นใจในเพลงนี้ไม่น้อยเหมือนกัน
จะพูดเพื่อ คือ ใช่ครับ คือทุกครั้งที่ทำเราก็มั่นใจนะแต่เราก็ไม่ได้คาดหวัง ก็คือเราก็ทำให้เต็มที่นะฮะก็หวังว่าคนฟังจะชอบ
ครับ โอ้ผมว่าน่าจะต้องมีอะไรแล้วไม่งั้นเขาไม่ส่งมาต่อจากลิเดียด้วย <laughs> ต้องมีอะไรแน่นอนเพลงนี้เอางี้คุ
ตื่นเต้นอ่ะทำไมการเป็นนักร้องมันตื่นเต้นเนอะ
ณ เอานะจะไปรู้คุณเดี๋ยวผมไม่เคยเป็น
รู้สึก alert
<laughs> คุณห่างหายไปหลายปีกลับมาคราวนี้เข้าห้องอัดเป็นยังไงบ้างถามถึงในอารมณ์นั้นก่อน
เข้าอัดก็ ทำการบ้านปกติก็เหมือนกับที่เราเคยเข้าแต่ว่ามันก็มีอารมณ์หนึ่งว่าเฮ้ยเราได้กลับมาเข้าห้องอัดแล้วนะเฮ้ยเราได้กลับมาร้องเพลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวที่บอกว่าเอิญจะผิดหวังเราหรือเปล่า
คุณต้อง <laughs>
แต่เอิญ happy
ซ้อมไหมซ้อม
ซ้อมเยอะซ้อมเยอะครับใช่เพราะว่ามีไกด์ส่งมาก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แกะว่าตรงนั้นต้องไถยังไงตรงนี้คือเหมือนเราทำการบ้านทุกครั้งเวลาเราเข้าห้องอัด
เยอะเลยเหรอ ผมแอบได้ยินมาว่าเพลงนี้มีการแก้ไขอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ก็มีในส่วนของการแก้ไขคอรัสลายต่างๆมีการ arrange ใหม่เพราะว่าตอนที่เข้าไปร้องเนี่ยจะเป็นลายเปียโนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนที่เป็นตอนร้อง
อ่า
demo ตอนร้องไกด์อะไรเงี้ยฮะ
อ่า ครับแล้วตอน
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเพิ่มคอรัสอะไรเข้าไปเป็นการ arrange ไง
อ่า
โดยพี่จอร์จอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้แก้
ไม่ได้แก้ที่เสียงของเราเสียงเรา
ที่เอะ อันนั้น
perfect แล้ว อาจจะแก้ตรงที่เสียงกระเซาเหลือเกิน
อ๋ออย่างนี้เลย
ทำไม มีคนถามว่าทำไมร้องเพลงกับ
ฮะ
การพูดจามันต่างกัน
เออ
เฮ้ยพี่
ทำไมอ่ะ
คนเราต้องมีหลายมุม
อ๋อผมเชื่อคุณมีหลายมุมมาก
คือชีวิตเราก็
คุณมีหลาย character ด้วย
เอ้า คนเราคึกคัก ชีวิตคนเราจะเศร้าไม่ได้หรอมันก็มีช่วงเศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แม้เขาเศร้าก็เศร้าหนักนะคนนี้นะ
รู้ได้ไง
<laughs> คึกคักก็คึกคักหนักนะ
รู้ได้ไง
อ๋อเหรอ อ่ะคนนี้เขาทำอะไรทุกอย่างสุดทาง
สุดทาง
เออสุดทางทางไหนก็ทางนั้นให้มันเต็มที่เออปล่อยเบาๆไม่ได้เนาะ
ให้มันเต็มที่ใช่พี่ ก็เต็มที่จะเปิดหรือยังเนี่ยตื่นเต้นเนี่ยเร็วๆ
นะครับ คน <laughs> ก็บิ้วให้คุณก่อนไงเดี๋ยวบิ้วค่อยเปิดอย่างเงี้ย ก่อนเปิด ถามว่าคุณร้องเพลงมาเยอะละเพลงเนี้ยมันยากสำหรับคุณไหม
เพลงนี้ในความรู้สึกนะคือใช้ feeling อย่างเดียวเลยฮะ
อื
ด้วยเมโลดี้หรือว่าเนื้อเพลงนี้มันโอ้โหมันได้หมดแล้วอะ
ม ครับ
มันโดนมันคือไม่อยากพูดว่าโดนให้คุณฟังพิสูจน์เองแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าทั้งเมโลดี้ทั้งเนื้อหาทั้งเนื้อเพลงเนี่ยมันใช่อ่ะ
ตัดสิน อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายทอดโดยการที่เราใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนของคนที่มีความรักแบบนี้หลายๆคนที่เจอกับความไม่สมหวังที่เจอกับความเจ็บปวดความอดทนที่ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม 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 ลองฟังเนื้อหาให้ละเอียดแล้วกันคุณผู้ฟังการที่เป็นคนที่เธอไม่ยอมรับเนี่ยมันมีหลายมุมมากมันไม่ใช่ว่า
อืม
คิดกันแบบว่ามุมส่วนเนี้ยคือแต่ละคนจะมีมุมมองประสบการณ์ความรักที่มันต่างกันไปเพราะฉะนั้นความรักในหลายๆรูปแบบเนี่ยนะฮะกับการไม่ได้ยอมรับเนี่ยโอ้มันเจ็บปวดแบบไหนก็ต้องลองฟังเพลงนี้ดูโอ้โห
ใช่ครับ
จากเอกกี้ขอพูดชื่อเต็มจริงๆหน่อยนะเอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์ครับ การร้องนะครับเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์นะฮะว่าปกติเวลาร้องเนี่ยคุณโอเคเห็นคุณเป็นพิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม บิว
เล่นหยงเล่นใหญ่ก็ว่ากันไปแต่เพลงนี้ไม่ค่อยเป็น
ไม่ต้องใช้ power อะไรเลยใช้อารมณ์ล้วนๆใช้ความรู้สึก
โอ้โห ทำงานด้วยอารมณ์นี่เอง
เป็นสื่อกลาง ส่งต่อไปยังคนฟังอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะกับความที่คนที่เธอไม่ยอมรับนะฮะก็เป็นอีก feel หนึ่งนะฮะที่
นี่ตรงกับคุณผู้ฟังท่านนี้ด้วย
ว่า
<laughs> คนนี้ครอบครัวยอมรับแต่ตัวเจ้าตัว
ไม่ยอมรับอ๋อเหรอ
ไม่ยอมรับ อืม
เอาเป็นความรักแบบไหนอ่ะ อีกแบบนึงเหรอ
<laughs> คือครอบครัวพร้อมนะที่จะต้อนรับเป็นสะใภ้แต่ว่า
แต่เจ้าตัวไม่เอา
ตัวผู้ชาย ไม่เอา น่าสงสารนะ
อะไรล่ะ การยอมรับ
ใจร้ายอ่ะ
ทุกคนเอาจริงๆคำว่ายอมรับเนี่ยคือทุกๆคนก็ต้องการยอมรับในสังคมต้องการยอมรับ ในมุมมองของแต่ละคนนะฮะกับคนที่เรารักเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนั่นแหละนะฮะก็คือคนที่ไม่ยอมรับฟังแล้วก็น่าสงสารจริงๆนะ
คนที่เธอไม่ยอมรับ
ก็นี่คือ ก็น่าสงสารด้วยไง <laughs> น่าสงสารด้วยอย่างเงี้ย อ่ะตอนนี้MV
ครับ
ได้ข่าวว่าวันนั้นผมก็เห็นมีคนตามถ่ายคุณแบบว่าทั้งวันเลย
MV
เป็น
แต่ยังบอกไม่ได้
เหรอฮะ
ต้องอุบอิบไว้ก่อนจริง
อะไร
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ตัดต่ออะไรให้เรียบร้อย
ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับแต่ว่าก็เต็มที่กับ MV เพราะเล่นเองด้วย
เล่นเองด้วยหมายความว่า
<laughs> ไม่ใช้สลิงใดๆทั้งสิ้น และก็ไม่ได้ใส่
<laughs>
G-string ด้วย
อ๋อทั้งที่อยากจะใส่เงี้ยเหรอ
แรงกับพี่เป้
อาจจะไม่รู้เหรออยู่ๆคุณก็พูดมาเอง
ไม่แต่จะบอกติดตาม MV นี้จะได้ชมกันประมาณวันที่ 23 เมษายน
23 เมษายนนะครับเขาจะปล่อย
นะครับ
MV มาให้ได้ดูกันนะหลังจากที่เราได้เห็นภาพในส่วนของเพลงก่อนนะครับว่าเพลงของเขาออกมาสไตล์นี้นะโอ้ก็มองภาพ
เป็นไงบ้างพี่เป้ฟังเพลงไหมไหนท่าพี่เป้เป็นดีเจมา
คือผม
25 ปี
โห นี่คุณจะให้ผมเป็นดีเจมากกว่าพี่ชอยอีกเหรอ
ไอ้20 ปีก็ได้
อันนั้นก็เกินไป
พี่เป้ลองคอมเมนต์หน่อยสิ
เหรอ
เดอะสตาร์คอมเมนต์หน่อย
เหรอ ดังอ่ะ
ประกอบทีนึงสิ
แต่ต้องใส่จีสติงก่อนนะ
ใส่เลยวันละสี
เสียนะ มาอยู่แล้วนะฮะก็ด้วยเนื้อหาแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่า Club Friday เองอ่ะกับการที่เอาเรื่องราวของ Club Friday มาแต่งเป็นเพลงเนี่ย
ครับ
คือเรื่องมันมาจากชีวิตจริง
ใช่
แล้วเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ ในกระแสสังคมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ้โหมันโดนใจคนได้ง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งเพลงครับและอีกหนึ่งมุมนะฮะที่ Club Friday ต้องปรบมือให้หมอเอิ้นด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่
นะฮะที่แบบว่าแต่งแต่ละเพลงมา
น้องเอิญเก่งมาก
โอ้โหแบบ
น้องเอิญเจอคนเยอะไง
เข้าใจแต่งเข้าใจแต่ง
แล้วก็รักษาคนเยอะ
หมอจิต
<laughs> ก็เลยต้องรักษาพวกเราบ้าง
หมอจิต ดูเอกกี้เยอะๆแล้วกันนะคนที่เธอไม่ยอมรับ
แต่ของคุณเอิญนะแต่งเพลงได้แบบว่าโอ้โห happy ชอบมากตรงกับเรามากแล้วก็ตรงกับหลายๆคนด้วย
ต้องมาลองได้อินมากอย่างงี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดอีกรอบนึง
โอ้ยแรง happy
ตกลงแรงหรือ happy หรือใช่ไง
ชอบแต่ว่าจะฝากบอกว่าสามารถ
เป็นคนหลายอารมณ์จริงๆเลยดิ สามารถเลย
ดาวน์โหลดได้แล้วนะ
โหลดได้บอกมาเลย
ดอกจัน1231065แล้วกดโทรออกนะครับก็
นะครับ
ถ้าชอบก็ลองไปโหลดฟังกัน
ฟังเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราตามมาดู MV กันว่าจะเป็นยังไงนะฮะว่านางบอกนางเล่นใหญ่เล่นเอง <laughs> ซึ่งเราก็อยากเห็น
เล่นไม่ใหญ่เลยเล่นเป็นชีวิตจริงเลย
<laughs> อยากดูแล้วอ่ะเพราะตอนนั้นก่อน ของลีเดียนะโอ้กว่าเราจะได้เห็น
อืม
MV เราก็ลุ้นตามเพราะ MV ออกมาโอ้โหมันแบบน่ากินใจมากของเอกกี้ก็ไม่น้อยแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับ ก็คงอย่างนั้นหวังว่า <laughs> แต่พวกเราทำเต็มที่ครับ
<laughs> มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับ UST ตรงนี้ครับ
โอ้แฟนคลับ UST
<laughs> เพราะผมได้ข่าวมาว่าแฟนคลับ UST ยังมีอยู่ยังเหนียวแน่นอยู่
ประมาณ 4-5 คนน่ะ <laughs> แต่งงานมีลูกกันไปหมดละ
<laughs> ไอ้จริง ผมเห็นอยู่
ไม่หรอกก็ฝากแล้วกันนะฮะสำหรับแฟนๆทั้งแฟนๆคลับ UST แล้วก็เอกกี้ด้วยก็ได้นะฮะ
อือหือ
ก็ฝากซิงเกิลนี้ หลังจากที่ก็หายหน้าหายตาสำหรับการเป็นนักร้องไปนะฮะโอ้โห 5-6 ปีแล้วก็กลับมาแล้วก็ ขอบคุณด้วยที่พี่ชอตให้โอกาสเนาะ
ครับ
ได้กลับมาถ่ายทอดนะฮะบทเพลงที่ บทเพลงนะ
<laughs> สมัยก่อนยังนิ้วอย่างนี้ใช่ไหม
บทเพลง
<laughs> นี่เป็นก็เป็นดีเจอยู่นะ
จากบทเพลง ก็จากได้ถ่ายทอดเพลงที่มีความหมายที่มันกินใจแล้วก็ บาดเจ็บขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดีใจนะฮะขอบคุณเอิญด้วยที่แต่งเพลงดีๆมาให้แล้วก็ยังไงฝากทุกคนติดตามนะฮะถ้าชอบก็ดาวน์โหลดไว้อยู่เป็นเพื่อนเวลาคุณเหงาหรือว่าอยากจะอินกับเพลงนี้ไว้ฟังข้างๆหู
กับคนที่เธอไม่ยอมรับก็เอาเพลงนี้ไปให้คนที่มันไม่ยอมรับเราเนี่ยฟังซะ
ใช่ แล้วก็บอกมันซะว่ายอมรับเราสักที
มันจะได้เข้าใจสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค นะกับเพลงนี้คนที่เธอไม่ยอมรับนะฮะจากเอกกี้เอกชัยเอื้อสังคมเศรษฐ์ไม่ได้พูดนี้ชื่อมานานมาก
ขอบคุณคุณวิศวกิจตันขจร
เมื่อก่อนเรียกเอกเอื้อนี่เป็นเอกกี้
โอ้ย
ยังจำเอกเอื้อได้ปะเนี่ย
จำได้
จำได้ ตอนนี้เอกกี้
ขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งคุณผู้ฟังให้ฟังกันแบบว่า
ใช่
ผมว่าอย่างที่บอกนะต้องตั้งใจฟังทีละประโยคทีละคำไปแล้วความรู้สึกและความเข้าใจกับเพลงเพลงนี้มันจะมากขึ้นครับคุณผู้ฟัง